ลดความอ้วนจนเป็นไทรอยด์ว่ะ
ฉันเนี่ยเป็น
สวัสดีทุกค
สวัสดีทุกคน
น ตอนนี้เป็นไงบ้างอาการ
ตอนนี้อาการปกติแล้ว แต่ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือพัง
ก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Butterfly Twins นะคะ วันนี้มากับความดราม่าเนาะก็สำหรับใครที่ติดตามช่องของนาแล้วก็แนนอยู่นะคะ จะได้เห็นว่านาแนนเนี่ยมี challenge เกี่ยวกับการลดความอ้วนลดน้ำหนักลดไขมัน blah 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 ดูแลสุขภาพ ดูแลยังไงอะดูแลไปดูแลมาไทรอยด์กำเริบเฉย
เอ้ยเป็นอะไรที่แบบเครียดมากเครียดแบบนอนร้องไห้อะแกจริงเพราะว่าแบบว่ามีช่วงหนึ่งคืออ้วนขึ้นมาทั้งๆที่ก็กินไม่เยอะอะแบบเราก็ลดยังไงก็ลดไม่ลงโหมันเป็นแบบมันเป็นฝันร้ายของคนลดน้ำหนักทั้งชีวิตแบบเรา
จริงใครกำลังคิดว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าอาการแบบนี้มันใช่ไทรอยด์ไหมวันนี้นะคะเราจะมาพูด1นะคะสาเหตุของการเป็นนะคะ2อาการที่เป็นจะเป็นยังไงบ้างและสุดท้ายค่ะวิธีการแก้พี่แนนหายแล้วนะคะหายได้แบบไหนนะคะไปดูตั้งแต่หัวข้อแรกกันเลย
โอเคค่ะทุกคนทีนี้มาทำความรู้จักกับเจ้าน้องไทรอยด์ก่อน
น้องไทรอยด์
น้องไทรอยด์ของเรามีประโยชน์แกมันคืออยู่แถวบริเวณนี้มันเป็นต่อมไทรอยด์ที่ผลิตฮอร์โมนไทรอยด์มันจะเป็นรูปผีเสื้ออยู่ตรงคอแบบนี้นะคะ
ผีเสื้อ
ใช่แต่มันไม่ได้น่ารักเลยเวลาที่มันพังแต่ว่ามันมีประโยชน์เพราะว่ามันควบคุมพวกระบบการเผาผลาญต่างๆรวมทั้งฮอร์โมนต่างๆด้วยอีกมากมายนะคะเรื่องระบบการสูบฉีดเลือดหัวใจเหงื่อคือเยอะมากที่แบบมันมีประโยชน์กับร่างกายเรานะพระเจ้าก็สร้างไว้อย่างดีแล้วก็เช่นเดียวกับอวัยวะต่างๆในร่างกายที่มันสามารถที่จะป่วยได้
น้องป่วย
ไทรอยด์ก็ป่วยได้เหมือนกันนะมันมีไทรอยด์2แบบอ่ะเดี๋ยวจะมาคุยกันนะคะวันนี้แน่นอนคนที่ติดตามช่องเราอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะห่วงอ้วนเพราะฉะนั้นก็น่าจะมีหลายคนที่เป็นไทรอยด์แบบไทรอยด์อ้วนหรือเขาเรียกว่าไฮโปไทรอยด์นะคะ
ก็คือมี 2แบบมีแบบไหนบ้าง
มีแบบแรกก็คือแบบไฮโปไทรอยด์นั่นแหละคือไทรอยด์อ้วนก็คือภาวะพร่องไทรอยด์ก็คือว่ามันผลิตไม่ออกอ่ะผลิตไม่ดีอ่ะมันไม่จ่ายออกมาค่ะมันก็ทำให้ระบบเผาผลาญพังระบบเผาผลาญเสียไม่เผาอ่ะตอนนั้นอ่ะเป็น hypo ใช่ไหมก็คือ hypo ก็เหมือนฮิปโปโปจำง่ายๆ hypo คืออ้วน
อ้วน
hyper ก็เหมือนแบบ active active คน hyper อ่ะเนาะ hyper คือผอมแบบทำไมกูไม่เป็น hyper วะ แต่
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าดีนะคนที่เป็น hyper เพราะว่าแม่เคยเป็นขึ้นภาพแม่กลิ้งแม่เคยเป็น
อ่ะ
ทำงานหนักเกินพักผ่อนน้อยเกินทีนี้ร่างกายเผาไม่หยุดเลยเผาจนไม่มีแรงแม้กระทั่งหยิบแปรงสีฟันมาแปรงบางคนขึ้นตาตาโบตาโปนออกมาเลยนะคะแล้วก็นอนไม่หลับผมร่วงแล้วก็หลายอย่างก็คือ
วาย อุ้ย ก็ไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์อะไรก็ไม่มีอะไรดี
อะไรก็ไม่ดีเลย
นะคะก็มีสองประเภทให้เราเลือกแต่ว่าเราไม่อยากเลือกทั้งนั้นนะ
แต่ ใช่ ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี
วันนี้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอาการของการเริ่มต้นของการเป็นไทรอยด์ของทุกๆคนเนี่ยเขาจะได้ไปดูว่าตัวเองอ่ะที่อ้วนขึ้นลดน้ำหนักลงยากเนี่ยเป็นเพราะเป็นไทรอยด์หรือว่าเป็นเพราะกินเยอะหรือเป็นเพราะเครียดอันนี้เกิดจากอะไรพี่แอนต้องเล่านิดนึงค่ะ
อ่ะ ใช่ อ่ะ โอเค อาการของเรานะก็จะเล่าให้ทุกคนฟังนะว่าเราก็อาจจะไม่ได้เป็นทุกอย่างที่มันเป็นอาการของมันเป็นบางอย่างนะของแนนนะคะก็อย่างแรกที่รู้สึกเลยว่าแกปกติผมฉันเยอะไหนโชว์ซิผมฉันควรจะเป็นยังไง
มันควรจะเป็นแบบนี้ทุกคนเพราะว่า
ผมฉันเยอะเพราะว่าฉันดูแลตัวเองอย่างดีนะคะ
เราใช้ ใช่เพราะเราใช้นาบิตลอด
ใช่แล้วทีเนี้ยงงมากว่าแบบทำไมผมมันร่วงเยอะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูมีอัดวิดีโอไว้เลยร่วงเยอะกว่าปกติมากจนรู้สึกว่าแบบไม่ใช่แล้วอะปกติเราผมแข็งแรงมากที่รู้สึกว่าเครียดมากๆอะ
เยอะมาก
เชื่อไหมไม่ใช่เรื่องที่น้ำหนักมันขึ้นแล้วก็ไม่ลงอันนั้นก็เครียดประมาณนึงอะแต่ที่เครียดกว่าคือนอนไม่ได้
อืม เวรกรรม
โอ้โหทุกคนนอนไม่ได้เลยอาการของแนนเนี่ยเวลานอนเนี่ยก็คือว่านอนแล้วแบบพอใกล้ๆเคลิ้มหลับคือผวาขึ้นมา เหมือนหัวใจถูกกระชากอะ แกแบบน่ากลัวเหมือนผีหลอกน่ากลัวมากอ่ะ
โอ้ดูพูดแล้วก็จะร้องไห้อ่ะแล้วยิ่งนอนคนเดียวด้วยเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะนี่ผีเข้าหรือเปล่า
จะร้องไห้แก ขึ้นวิดีโอ
ขณะนี้เป็นเวลาตี 4แล้วนะคะ ก็ยังนอนไม่ได้เลยนะคะ มีอาการสะดุ้งผวา
นะคะก็คือตอนนั้นตีสี่ตีห้าแล้วก็ยังไม่ได้นอนก็เนี่ยจะได้นอนทีก็ประมาณตีห้าทุกทีเลยอะ
อืม
จนแบบร่างกายไม่ไหวแล้วแล้วก็มาแบบง่วงซึมตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอาการแบบขี้เกียจแน่นอนมันพักไม่พอมันก็เลยรู้สึกว่าขี้เกียจจะให้ขุดฉันไปออกกำลังกายแล้วจะบ้าฉันทำไม่ได้เด็ดขาดเลยอะแล้วก็นะตัวบวมๆแล้วก็ช่วงนั้นโอ้โหน้ำหนักคือใช้สูตรไหนก็ไม่ลง
ไม่มีทาง อ่าแปลก
มันผิดปกติแล้วก็เลยไปไม่รู้จะหาหมอไหนก็เลยไปหาหมออายุรเวชอารมณ์หมอแบบทางด้านประสาทอะเนาะ เขาก็ให้ยานอนหลับเรามาซึ่งมันเป็นตัวนี้
ตอนแรกคิดว่าเป็นโรคซึมเศร้า
ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็น
เป็นโรคซึมเศร้า
คือตอนแรกคือไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรไม่ถามว่าซึมเศร้าไหมก็ไม่ได้ว่ารู้สึกว่าเป็นซึมเศร้านะ
อ่า
แค่รู้สึกว่าเป็นอาการนอนไม่หลับ
ก็เลยไปหาหมอให้หมอช่วยดูว่าทำยังไงถึงจะนอนหลับ
แล้วหมอก็ซักไปซักมาเขาหาไม่เจอพูดตรง
แล้วเขาก็เลยยัง
เขาก็เลยให้ยานอนหลับตัวนี้มานะมันชื่อ Rivotril นะคะก็จริงๆแล้วลองไปถามเพื่อนรุ่นพี่ที่เขาเป็นหมอจิตแพทย์นะเขาบอกว่า
อืม
เป็นยานอนหลับที่อ่
อ่อนสุด
อนสุดสามารถกินได้โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงเยอะ
อืม
ก็กินแค่ครึ่งเม็ดก่อนนอนก็ช่วยได้มากเลยก็ต้องขอบคุณยานะ
อืม ก็หลับได
ช่วงนั้นก็หลับได้ค่อยได้เป็นผู้เป็นคนอ่ะ
้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เจออาการจริงๆไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็พึ่งยานอนหลับนี่แหละจนกระทั่งวันดีคืนดีเว้ยได้โอกาสไปตรวจเลือดที่ Arkesis Clinic นะคะที่นี่ก็คือเป็นที่ที่แนนไป check up หลายอย่างแหละ
อืม
นะ ปรากฏ หมอวิเคราะห์มา เลยขอบคุณมากขอบคุณหมอมากขอบคุณตัวเองที่วันนั้นไปเช็คร่างกายอ่ะ ก็เลยได้รู้ว่าเราอ่ะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์ฮอร์โมน
อืม
คือต่อมไทรอยด์ของเราทำงานผิดปกติไม่จ่ายฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า T3
อืม
ฮอร์โมนตัวนี้มีหน้าที่หลักๆเลยในการเผาผลาญ แล้วแน่นอนพอมันพร่องตัวนี้ก็คือระบบไทรอยด์ของเราก็เลยรวนไปหมด
วิธีการที่เขาเช็คเนี่ยต้องเช็คแบบไหนทำสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วเราเป็นเนี่ยเช็คยังไง
นะคะ เราเช็คตัวเองก่อนก่อนไปเช็คกับหมอเช็คตัวเองก่อนว่าอ่อนเพลียไหม
อืม
นอนไม่ดีไหม ผิวแห้งไหม ผมร่วงไหม ท้องผูกหรือเปล่า อ้วนง่ายใช่ไหมลดน้ำหนักง่ายหรือเปล่า ถ้ามีอาการแปลกๆเหล่านี้ให้ลองไปเช็คดู มี 2 วิธีการเช็คนะคะ 1 เจาะเลือดตรวจ 2 ทำอัลตราซาวด์การทำอัลตราซาวด์เขาจะทำอัลตราซาวด์บริเวณนี้ว่าเรามีบริเวณตรงนี้พอกพูนโตขึ้นมาหรือเปล่านะคะ ทั้ง 2 กระบวนการนี้ค่าใช้จ่ายมันอยู่ที่ประมาณอย่างละ1,000 กว่าบาทแล้วแต่ที่นะคะ
อ๋อไม่แพง
ก็แนะนำให้ไปเช็คดีกว่า เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆอ่ะเราอาจจะแค่แดกเยอะ <laughs> หรือว่าเราอาจจะเป็น 2 อย่างก็คืออาจจะมีอาการไทรอยด์หรือไม่ก็เบาหวาน อาจจะประเภท 1 หรือประเภท 2 นะคะ ก็เราก็จะได้รู้ เพราะฉะนั้นน่ะเราควรจะไป check up และพอรู้แล้วว่าเรามีภาวะพร่องฮอร์โมน ไทรอยด์ตัวนี้เรา
จะทำอย่างไร
ทำอย่างไร
เดี๋ยวเราจะสอบถามนิดนึงว่าสาเหตุของการเป็นไทรอยด์เนี่ยอยู่ๆก็เป็นหรือเปล่าเกิดจากอะไรมีกี่สาเหตุ
ทีนี้เนี่ยแนนก็เลยได้ไปศึกษาเยอะมากว่าไทรอยด์มันเกิดจากอะไรฉันจะได้ไม่ทำอีก สาเหตุของเราอาจจะไม่เหมือนหลายๆคน
อืม
ก็คือหลายๆคนนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องทางกรรมพันธุ์บ้าง ลองไปเช็คดูประวัติพ่อแม่ปู่ย่าตายายใครเคยเป็นแบบกรรมพันธุ์ไทรอยด์ก็อาจจะมีส่งมาถึงเรา
เออ อืม
นะคะ อย่างที่2ก็แบบว่าภูมิต้านทานทำร้ายตัวเอง อันนี้ลักษณะซวย บางคนอาจจะเคยเป็น hyper ไทรอยด์มาก่อน แล้วก็ได้ยาหมอได้เยอะได้นานจนกระทั่งกลายเป็น hypo ไป ก็มีเหมือนกัน
หมอจ่ายยาไม่ work นะอย่างนั้นอ่ะ
ก็มันเป็นไปได้ไงมันมีโอกาส
อืมใครจะไปรู้อะเนาะ
ใครจะไปรู้ว่ามันเป็นผลข้างเคียงของยาแล้วก็มีบางคนขาดสารอาหารบางอย่างก็มีเหมือนกัน
จริง
เพราะว่าไทรอยด์เราก็ต้องการสารอาหาร และอันสุดท้ายที่แนนเป็นก็คือเครียด ร่างกายเครียด ร่างกายเครียดค่ะ
เครียด ทำงานหนักสินะ
เปล่าเลยออกกำลังกายเยอะเกินไป
โธ
คือออกกำลังกายเยอะเกินไปก็ไม่ได้ดีนะทุกคน
่
อย่างเราสองคนเป็นพวกหักโหมสุดโต่ง
ใช ออกก็ออกหนัก
ตอนนั้นออกกี่วัน ทุกวัน
ออกทุกวัน
แล้ววันละประมาณชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมง
ออกอะไรถึงเป็นเขาจะไม่ไปทำ
ก็ตอนนั้นนะ cardio เยอะ ตอนนั้นเล่นแบดเยอะ ตีแบดเยอะ ตีทุกวัน เพราะมันสนุกไง แล้วก็รู้สึกว่าแบบenjoy
คือจริงๆแล้วเนี่ยคนออกกำลังกายทุกวันไม่ผิดแต่เพียงแต่ว่าพวกเราเนี่ยเริ่มจากการที่หยุดออกกำลังกายเป็นปีแล้วอยู่ๆไปออกเลยเหมือนแบบหัวใจเราอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยแล้วไป
มันหักโหม
HIIT ติดกัน5วันมันก็เลยเกินจะทนแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ออกมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วออกหนักมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่น่าเป็นนะอันนี้คือร่างกายปรับตัวไม่ทัน
ออกเบาๆ ใช่ นอกจากออกเยอะมันไม่ใช่ข้อเสียของการออกกำลังกายเลยนะ แต่ข้อเสียก็คือเรามันบ้า
อืม
เรามันกินน้อยด้วย
อ๋อ
เรามันกินไม่ถึง1,000 แคลต่อวันแล้วไปออกซะขนาดนั้นน่ะ
อืมร่างกายมันก็เครียด
และบางวันเสือกตัดแป้ง
ร่างกายยิ่งเครียดหนักไปกว่าเดิมอีก
ใช่ ก็แนนก็เคยเขียนในบทความนะคะ ใครอยากไปอ่านในบทความที่แนนเขียนไว้เรื่องของการตัดแป้งนะคะมีข้อเสียไง
เข้าไปที่เพจนี้เลย
เข้าไปที่เพจนี้เลยนะคะ ทำไงให้สวยขึ้น by Butterfly นะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ เพราะว่าบางทีก็ไม่ได้เอามาเล่าทั้งหมด แต่เขียนไว้ก็เยอะเหมือนกัน ก็คือว่าร่างกายของเรานั้นในวันที่เราตัดแป้งหรือ low carb หรือออกกำลังกายเยอะไปร่างกายเรารู้สึกว่านี่มันคือภัยพิบัติ
จริงว่ะ
มันอันตรายต่อฉัน ฉันนั้นก็เลยสั่งตัดระบบต่าง
ตั้งแต่ผมร่วงเมนไม่มา
ๆใช่มันแบบตัดระบบที่ไม่จำเป็นอะไรก็ตาม
เอาให้ไม่ตายอ่ะ
ที่มองว่าไม่จำเป็นมันตัดหมดเลย
เออว่ะ
และหนึ่งในนั้นก็คือมันจะตัดฮอร์โมน T3 เราด้วย
เฮ้ย
T3 ฉันถูกตัดไปฉันเลยพร่องฮอร์โมนนะทุกคนก็เป็นอุทาหรณ์
อ๋อ
หอนดังมากตายแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
ก็คือนี่คือสาเหตุของการเกิดไทรอยด์ต่างๆนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าสมมติเป็นแล้ว
อืม ถ้าเป็นแล้วอ่ะทำยังไงนอกจากร้องไห้
นอกจากร้องไห้และสวดอ้อนวอนพระเจ้านะคะ
แล้วมันจะหายได้ยังไงมันมีวันที่จะหายไหม
โอเคทีนี้เนี่ยพอไปหาหมอเนี่ยหมอเขาบอกว่าของแนนยังโชคดีที่ได้รู้ก่อนเป็นหนักเว้ยแก
อ๋ อ
ก็เนี่ยถึงบอกไงว่าไทยเริ่มมีอาการไว้เช็คเลือดซะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นหนักแล้วโอ้โห
ยากละ
รักษายากทีนี้มันจะหายยากอ่ะของแนนโชคดีนะคะใช้เวลาในการหายอยู่ที่แค่ประมาณเดือนกว่าๆโอ้ขอบคุณพระเจ้ามากขอบคุณหมอด้วยนะคะ
โอ้ค่อนข้างเร็ว <laughs>
ก็หมอเขาจะให้เป็นวิตามินคือหมอไม่ได้จ่ายยาของแนนจะกินเป็นวิตามินเสริมนะคะ
อ๋อไม่ได้กินยา
ก็คือใช่ก็คือเยอะเหลือเกินหมอให้มา
มาเป็นถุงเลยอะทุกคน
โอเคค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะแต่ว่าตัวที่รู้สึกว่ามีประโยชน์ที่สุดที่รู้สึกว่าโดยตรงเลยก็คือตัวนี้เลยค่ะ Armour Thyroid นะคะอันนี้เป็นวิตามิน T3 เทียมอ่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นฮอร์โมนไทรอยด์เทียมกินไปเพื่อให้ร่างกายเรามีการหลั่งฮอร์โมน T3 กระตุ้นให้มันหลั่งนะคะคืออันนี้ก็คือมี <laughs> อย่าเพิ่งไม่ต้องแย่งกินมันไม่ได้แบบมีประโยชน์คนปกติเท่าไหร่ใช่
อ้าวเหรอ กะว่ากินแล้วจะกลับมาเผาผลาญดีขึ้น่
ไม คือถ้าเกิดคนปกติกินเตือนไว้ก่อนเลยนะถ้าคนปกติกินมันจะทำให้ T3 ตัวเองหลั่งน้อยลง
อ้าว
ทิ้ง <laughs> โยนทิ้งเลยเพราะอะไรเพราะว่ามันมีของปลอมเข้าไปจ่ายให้แกแล้วแกจะอยากผลิตไหมแกจะขี้เกียจ
ใน ขี้เกียจเราจะขี้เกียจผลิตตอนนี้ต้องอยาก
เหมือนให้เงินอ่ะให้เงินตลอดอ่ะขี้เกียจหาเงินเองไหมอ่ะ
ขี้เกียจ
เนี่ยก็เริ่มขี้เกียจแล้วเนี่ย <laughs> ของแน่นะก็กินไปประมาณแค่ 2-3 เดือนแล้วก็หยุดไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเช็คเลือดถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดีขึ้นก็กินต่อ
ถ้ามันเริ่มดีขึ้นก็หยุดกินเพราะว่าร่างกายเราจะได้ผลิตเอง
ก็หยุดกินซะ ใช่แต่ว่าไม่ตัวนี้ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นก็ผลิตมาจากหมู
เหรอ
<laughs> เขาผลิตมาจากพวกแบบฮอร์โมนหมู
อ๋อฮอร์โมนหมูมันทดแทนฮอร์โมนคน
ก็ ทดแทนฮอร์โมนคนไป
หมูมันดูคล้ายๆคน
ก็จะกิน2เม็ด
อ่ะ
ตอนท้องว่างก่อนอาหารเช้า
โอ
นะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูกันที่เราบอกไปว่าขาดสารอาหารอะไรหรือได้รับอะไรเยอะไปอ่ะที่มันทำให้เป็นไทรอยด์บางคนเนี่ย
เค
ขาดพวกไอโอดีน
ไอโอดีน
แบบอุ้ยกลัวโซเดียม
ไม่กล้ากินความเค็มไม่กล้าใส่เกลือลงไปปรุงรสเลย
ใช่ แบบว่าอู้กินคลีนมากขาดไอโอดีนทุกคน
อืม
และยิ่งบางคนไม่ได้กินของทะเลอาหารทะเลด้วยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอ่ะให้ไปเติมนะอาหารทะเลกินเข้าไปเพราะว่า
ทำไงดีอ่ะ อ่า แล้วเกลือ
เกลือเดี๋ยวจะบอกให้เกลือ
กินยังไง
ช่วงนี้หมอบอกเกลือชมพูใช่ไหมที่กินอยู่อย่าเพิ่งกินเกลือดีๆนี่มากินเกลือแบบที่มันมีไอโอดีนน่ะน้องไปหาซื้อนะน้องไปซื้อนี่เลยหมอเรียกว่าน้องไปซื้อนี่เลยเกลือแบบบริโภคเสริมไอโอดีนน่ะก็กินเข้าไปนะคะแล้วน้องก็ไปหาพวกซีฟู้ดกินนะ
อ๋อ คือที่กินอยู่ตอนนี้เป็นเกลือตัดไอโอดีน 30% ด้วยซ้ำ
ใช่จริงจริงๆแล้ว
วันนี้คือพลาดใช่ปะ
ก็ไม่ถ้าคือจริงๆแล้วเรา
ไม่ต้องทำสำเนียงหมอก็ได้
อย่าน้องอย่าไปกลัว เป็นหมอ
เอารูปหมอมาใส่ เป็นหมอ
น้องอย่าไปกลัวน้องก็กินเข้าไปนะแต่ว่ากินในปริมาณที่พอดีมันก็จะช่วยให้ไทรอยด์เราทำงานปกติ
อ๋อ อ๋อโอเค
เนี่ยโรยใหญ่เลยตอนหลัง
เออภาพหน้าหมอมาเลยอะ
น้องนี่น้องขาดเซเลเนียมค่ะ
เซเลเนียมคืออะไรทำไมต้องกินด้วย
เซเลเนียมนะคะจริงๆไม่ต้องกินจากในกระปุกก็ได้นะถ้าเกิดว่าหากินจากธรรมชาติได้คือการที่เราเป็นไทรอยด์เนี่ยมันขาดเซเลเนียมซึ่งเซเลเนียมเนี่ยมันได้มาจากจริงๆเอาขออ่านเลยละกันนะไข่ไก่ทูน่าซาดีนข้าวโอ๊ตงาดำเนื้อวัวหมูถ้ากินได้ก็ไม่ต้องกินอันนี้
ฉันกินประจำ
อ่ะใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้ค่อยมีเนื้อสัตว์ติดบ้านก็กินได้นะคะก็ถือเป็นอาหารเสริมอย่างหนึ่งอีกอย่างที่น้องขาดนะคะน้องขาดซิงค์ค่ะ
น้องค่ะ
ขาดซิงค์หมอก็เลยจ่ายเป็นซิงค์รวมกับแคลเซียมแล้วก็พวกแมกนีเซียมให้เลยนะคะเป็นอันนี้นะคะก็กินอันเดียวก็อยู่เลยเม็ดใหญ่ติดคอ
โอ้ดีจัง
<laughs> แต่ก็ควรกินพวกสังกะสีแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็หาได้จากไก่เนื้อเมล็ดฟักทองงาดำธัญพืชหอยนางรมก็สามารถที่จะเติมซิงค์เข้าร่างกายได้นะจ๊ะ
ก็ดีนะช่วยลดผมร่วงด้วยนี่
อีกอย่างหนึ่งอ่ะทุกคนการที่เรากินสารอาหารที่มันมีคำว่า กอยโตเจน
ฮะ
แบบเอี่ยงวะกอยโตเจนมีเอี่ยงวะเนี่ย
กลอยโตเจน
กอย
What
ชื่อเขาน่ารักเลยกอยโตเจนแบบว่ากากอยหรือเปล่ากอยโตเจนก็คือถ้าได้รับมากไปไทรอยด์เราก็จะทำงานผิดเพี้ยนเหมือนกันมาจากพวกกระหล่ำดอก
มาจากไหนอ่ะ เวเฮน
แล้วก็พวกแบบถั่วเหลืองผักโขมนะลูกพีชสตรอเบอรี่มันฝรั่งบรอกโคลี่กาแฟชาเขียวแอลกอฮอล์ถ้าใดๆพวกนี้ที่พูดไปกินเยอะไปกอยโตเจนเยอะไปไทรอยด์พองจ้ะ
เอ้าแปลว่าคนที่กินชากาแฟทุกวันก็มีโอกาสที่กอยโตเจนจะพอง
1 แก้วต่อวันไม่พังแต่ถ้าประมาณ4
โอเคอัง
แก้ว 6 แก้วต่อวันขึ้นไปอ่ะเยอะไปไม่ได้ไม่ควรทีนี้นายอยากลดน้ำหนักหมออยากลดน้ำหนัก
โอเค อยากลดน้ำหนักด้วยอ่ะหมอ
หมอหนูอยากลดน้ำหนักทำยังไง เคแกเราลดหักโหมไม่ได้แล้วเว้ยน้องต้องใจเย็นเพราะว่ามันลดยากต้องยอมรับตรงนี้ยอมรับความจริงให้ได้แล้วก็ใช้สูตรต่างๆอ่ะ
อืม
ไม่ได้
อ้าวต้อง balance
คือที่ผ่านมาฉันใช้หลายสูตรมากๆทีนี้หมอบอกว่ามันมีผลข้างเคียงเยอะอย่างสมมุติเราตัดแป้งอย่างเงี้ยร่างกายเครียดเราทำ IF นานเกิน16ชั่วโมงเงี้ยร่างกายก็เครียดมีฮอร์โมนเครียดสูงมากระบบต่างๆพร้อมรวน
มาแล้วกับแบตกล้องที่หมดไปในอันนั้นนะคะ
ไหนโชว์สิอะไรเนี่ยหมดซะแล้วเมมเต็มซะแล้วไม่เป็นไรเราก็มาต่อเพราะเราจะจบกันแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้คือในน้ำหนักลงแล้วไปดูรูปกันนะคะน้ำหนักลงแล้วแล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้นแล้ว
memory เต็ม อ่า อืม
นะคะแล้วก็ผมกลับมาหนาขึ้นแล้วนะคะ
หายแล้ว
หายแล้วก็คือตอนนี้หายละ
ทำอะไรมาบ้างต้องยังไงบ้างเมื่อกี้
เฮ้ยเมื่อกี้แป๊บนึงมีอีก2ตัวนะคะที่หมอจ่ายมาพูดเร็วๆเลยก็คือวิตามินดีกับตัวเบต้ากลูแคนนะคะตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มภูมิของเราได้ด้วยอย่างแรกเลยก็คือว่า ซอยอาหารให้เป็นมื้อย่อยๆ
อ่า
5 มื้อเราก็เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายทำการย่อยและเผาผลาญ
ตลอดเว
บ่อยๆแล้วก็
ไม่ให้ IF ด้วย
ไม่ให้IF ได้ไม่เกิน 16 ชั่วโมง
โอ้
โอเคป้าทุกคนโอเคป้าแล้วก็ห้ามตัดแป้งเพราะว่าถ้าตัดแป้งรู้เลยงานเข้าอ่ะนอนสะดุ้งขึ้นมาอีกแล้วกูโอ้กลับมาอีกแล้วตัดแป้งวันนั้นซ่าตัดแป้งไป1 สัปดาห์โอ้โหเมนไม่มาแล้วก็แบบนอนไม่ได้เลยนะคะก็เลยกินแป้งเราจะกินแป้งแบบไหนกินแป้งแบบเลี่ยงกลูเตน
อ่า เลี่ยงกลูเตน
อะไรก็ตามที่แบบ gluten free ก็ควรจะซื้อไว้ทำไมต้องกระแดะพวกข้าวบาเล่ข้าวไรซ์ข้าวแบบว่าข้าวสาลีอย่างเงี้ยตัดไปเลยนะคะก็ต้องกินพวก
ข้าวบาเล่ อ่าข้าวโอ๊ตกินได้ไหมข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ตกินได้ปะกลูเตนต่ำนี่
ไม่รู้
ลองไปเช็คดูแกฉันไม่รู้จักชุบแป้งบนโลกใบนี้
ไป search แล้วกันว่าแป้งอันไหนที่เป็น gluten free ก็จะกินแบบ gluten free นะคะ
กินแป้งน้อยๆเพราะว่าเราอยากลดน้ำหนักใช่ไหมแกเราก็ต้องกินแป้งน้อยหน่อยประมาณ
อ่า แต่ต้องเพิ่มไขมันขึ้นมาไหมเพราะว่าเดี๋ยวไทรอยด์มัน
ไขมันก็ไม่ต้องอะไรมากเอาพุ่งตรงกินคลีน
กินคลีน
กินคลีนไป gluten free
ไม่ใช่เป็นแบบคีโตไม่ได้เป็นแบบวีแกน
อย่าใช้สูตรอย่าใช้สูตรร่างกายเราใช้สูตรมากไม่ได้ร่างกายเครียดทำไงก็ได้อย่าให้ร่างกายเครียด
ไม่ใช่ คือพอยคืออย่าตัดสารอาหารเพราะว่าการตัดสารอาหารกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันเป็นการบีบให้ร่างกายเครียดดังนั้นคือในช่วงนี้คุณจะทำอะไรก็ได้จะออกไปว่ายน้ำลงเรือดูปะการังถ้าไม่มีโควิดนะก็ควรทำยังไงก็ได้ให้มันไม่เครียดเราจะกลับมาดีขึ้นค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบแป้งเนี่ยให้กินแค่มื้อเช้านะกินเช้าก็ไม่ควรเช้ากับตอนเย็นไม่กินแป้งแล้วว่างั้นเถอะแน่จะกินแป้งประมาณวันละประมาณ50ถึง75กรัมต่อวันนะคะก็แนะนำให้ใช้
อ้าว อ่า
My Fitness Pal เอาใหม่ <laughs> My Fitness Pal แนะนำให้ใช้แอปดูด้วยเพราะว่าถ้าไม่ track เลยนะคะกินเกินตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นสารอาหารเกินหรือว่าแคลอรี่เกิน
ค่ะ
นะคะส่วนถามว่าออกกำลังกายไหมออกกำลังกายค่ะหมอให้ออกกำลังกายแต่ว่าให้ออกแบบเป็นโซน2แปลว่าอะไรวะ
ค่ะ ก็คือหัวใจเต้นไม่ได้สูงขนาดนั้นพอที่ยังจะพูดคุยได้
ใช่ โอเคนะคะก็จะเป็นการเดินเบาๆนะคะประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมงไม่เกินนะคะหรือขี่จักรยานว่ายน้ำดูปะการัง <laughs> ปะการังไม่มี <laughs> ก็ไม่ต้องดู
เที่ยวทิพย์
โยคะ
โยคะ
จะดีมากนะคะแบบ
ลดความเครียด calm down
ช่วยแบบ calm down นะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆวันละ 2-3 ลิตรนะจ๊ะ
อยากดื่ม
เราก็ถามว่าแนนยังกินตัวอาหารเสริมลดน้ำหนักได้ไหมนะคะก็ยังกินได้นะคะเพราะว่าของแนนก็จะกินเป็นอย่างตัวเนี้ยก็จะกิน
ปลอดภัยเอาตัวที่ปลอดภัย
เป็นเนี่ยค่ะกิน เร่งไปหน่อยเพราะว่าเราเผาผลาญห่วยใช่ไหมปกติกินวันละเม็ดก็กินไปเลยวันละ2เม็ดนะคะก็กินได้นะคะ
ได้เนาะ
เช้าเม็ดกลางวันเม็ดนะคะแต่ว่าถ้ามื้อไหนไปกินเยอะก็เพิ่มอีกเม็ดก็ได้นะคะไม่มีปัญหา
ตัวนี้นะคะที่นาแนนกินนะคะฟาฟาร่าน้องม่วงนะคะ
ค่ะนะคะก็จะได้ช่วยระบบเผาผลาญของเราด้วยนะคะเพราะว่ามีสารสกัดพวก L-carnitine ต่างๆและอีกหลายตัวมากเลยที่อยู่ในนี้นะก็ลองไปศึกษากันดูนะคะ แล้วก็ส่วนผมที่กลับเข้ามาก็ขอฝาก product หน่อยละกันนะจ๊ะ เพราะว่าดิฉันนะคะ เนื่องจากมันร่วงไปเยอะ ฉันต้องทำไงก็ได้ให้มันกลับขึ้นมา ปกติฉันใช้
กลับมาหนาเร็วมากจะบอกใช
หนาไหมแต่ ตอน่ที่ร่วงใหม่ๆน้องนาเป็นพยานได้เลย
บางแบบเป็นหางหนูอะแก
บางมากฉันแบบร้องไห้เลยอะ
ใช
คือ่ตอนนี้ต้องเร่งปลูกหน่อยก็เลยใช้อันเนี้ยเช้าเย็นเลย
เช้าเย็นเลย
ใช้เช้าเย็นเลยนะคะ ตัวนาบีแฮร์
นี่หนาแล้วแค่รอบเดียวพอ
อันนี้หนาแล้วใช้รอบเดียวพอ ถ้าใครอยากปลูกผมใหม่ๆนะคะ หรือว่าที่มันแบบว่าร่วงไปเยอะ ใครแบบว่าเป็นแม่เพิ่งคลอดอ่ะก็ร่วงเยอะ
ฉีดที่หนังศีรษะ
ใดๆก็ตามถ้าเกิดคุณมีปัญหาฮอร์โมนเว้ยผมมันร่วงจริงๆนะอยากให้ผมหนากลับมาแบบนี้นะคะ
จริงนาบิ
หนาแล้วตอนนี้ happy แล้วนะคะ
ก็คือช่วยบำรุงเขาไปแล้วก็กินวิตามินอะไรไหม
ก็ไม่มีอะไรมี zinc อะไรแล้วไง ก็โอเคนะคะ ก็ตอนนี้สภาพร่างกายของแนนนะคะ
วันนี้
ก็กลับเป็นปกติแล้ว ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะได้ก็ได้
เฮ้ยนี่เมื่อกี้เราอธิษฐานเผื่อพี่แนนทุกคืนเลยขอให้พี่แนนหายทุกคืนแล้วก็ทางบ้านสามีก็ฝาก
อุ๊ยจริงเหรอ นี่ค่ะ
เอามือมาวางอธิษฐานให้ด้วย
อุ้ยจริงเหรอมีหน้าเราหายค่อนข้างเร็วเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่จริงๆจริงๆนะคะวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะไม่รู้สึกเดียวดายสำหรับใครที่กำลังเครียดในเรื่องของว่าฉันเป็นหรือไม่เป็นนะคะลองดูหาสาเหตุแล้วก็มีวิธีการแก้เป็นได้ก็หายได้นะคะถ้าเราไม่เครียดเนี่ยคุณจะหายเร็วแน่นอนนะคะพิมพ์มาบอกได้เลยนะใครที่มีอาการใกล้ๆแบบนี้หรือเคยเป็นแล้วหายแล้วยังไงมาพิมพ์บอกทุกๆคนได้เลยนะว่าเคยทำแบบไหนมาแล้วหายทำแบบไหนแล้วไม่ work ทำแบบไหนแล้ว work พิมพ์มาช่วยๆกันนะคะเราจะได้แชร์ประสบการณ์ที่ดีร่วมกันแล้วก็จับมือกุมมือไปด้วยกันนั่นเองนะคะ
ใช่ใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์ถามได้นะจะพยายามทยอยตอบนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้นาแนนลาไปก่อนนะคะกับสาระความรู้ใครที่ชอบเรื่องแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแท็กเพื่อนๆมาดูกันแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ
ทุกช่องทาง
รอบหน้านาแนนจะมารีวิวอะไรพูดถึงเรื่องอะไรก็เจอกันใหม่ในช่อง Butterfly Twins ค่ะ วันนี้ไปแล้วกับสุขภาพที่ดีขอให้ทุกคน healthy and happy นะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย